ลุ้นอนาคต นายใหญ่บุรีรัมย์ ย้ำพีรดนย์ตัดสินใจให้ดีอยู่ต่อหรือไป เนวิน ชิดชอบ นายใหญ่ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ออกโรงแซวพีรดนย์ ฉ่ำรัศมี กองกลางของทีมว่าจะอยู่หรือไปในซีซั่นหน้า โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ทัพนักเตะปราสาทสายฟ้าและทีมงานสตาฟฟ์โค้ชได้เข้ารดน้ำดำหัว เนวิน ชิดชอบ กรุณา ชิดชอบ มาซาทาดะ อิชิอิ และโค้ชโซรัน ยานโควิช ที่สนามช้างอารีนา เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในคลิปวิดีโอดังกล่าว มีจังหวะที่เนวิน ชิดชอบ ประธานสโมสร ได้ถามกับเจ้านิวพีรดนย์ ฉ่ำรัศมีว่าตัดสินใจให้แน่วแน่ จะอยู่ที่นี่ หรือจะไปอยู่กับมาดาม สำหรับพีรดนย์ ฉ่ำรัศมี กองกลางวัย สามสิบ ปี ตกเป็นข่าวลือว่าการท่าเรือ เอฟ ซี สนคว้าไปร่วมทัพในซีซั่นหน้า โดยเจ้านิวยังมีสัญญาเหลือกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่